ได้กินสักที สวัสดีวันฝนพรำค่ะ เวลาขณะนี้เที่ยง6 นาที มา ถึงเวลาให้อาหารตัวเองละ
Okay.
ก่อนอื่นขอดื่มกาแฟปั่นก่อนนะคะ ลาเต้ปั่นนะ ไม่เป็นไรหรอก ดื่มด้วยกันค่ะ กินข้าวในครัวนะคะวันนี้ Cheers อร่อยได้เรื่องได้ราวอยู่นะ กินง่ายๆวันนี้กินพิซซ่า ไส้กรอกไก่ย่างนะคะ ไส้กรอกลองไส้กรอกคุณพ่อบ้านก็สั่งมาล็อตใหญ่นะ อันนี้ก็ไม่ใหญ่หรอกเกือบ 4,000 ปกติเราก็จะสั่ง 7,000 กว่านะล็อตใหญ่หรอน เป็นอาหารฝรั่งนำเข้านะ อยู่โน้นอยู่พัทยานะสั่งมาจากเว็บไซต์ เมื่อเช้านี้ทำแซนด์วิชไส้กรอกให้หล่อนก็แบบ พูดแล้วพูดอีกไส้กรอก เจ้านี้ฉันว่าอร่อยนะ แกก็ลองไปเรื่อยอะบางอย่างแกก็อย่างเมื่อคืนเนี่ยแกกินพายแกก็บอกว่าอร่อย แต่วันก่อนแกกินพายอีกแบบนึงแกก็บอกว่าไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ากินง่ายก็ยากอยู่นะ กินด้วยกันนะ ลองไส้กรอกว่ามันฉุน มันก็ฉุนสไตล์ไส้กรอกฝรั่งอะนะ เด็กพวกนี้ รู้ว่าหมามีกินพิซซ่าแล้วมานอนเฝ้า โอเคอยู่นะคะไม่ฉุนมากนะ สมัยก่อนกินไม่ได้นะไส้กรอกฝรั่งมันแบบ เครื่องเทศ เฮิร์บส์ของเขานะมันจะเป็นไม่เหมือนบ้านเรานะ ไปอังกฤษไฟล์แรกเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะ ถ้ามีแต่ไส้กรอกทั้งเมืองนะ บ้านคุณผู้ชายนะ ฉันยอมอดตาย ถ้ามีแต่ไส้กรอกนะอดตายแน่ๆมัน ของแท้ อังกฤษแท้ๆมันกินไม่ได้เลยค่ะสำหรับเราเนาะ เขานี่กินแบบอร่อยอร่อยหน้าตาเฉยเลย
Okay.
แป้งบางกรอบ ซื้อแป้งสำเร็จมาทำเอา ไม่มีเวลานวดเลย เนื้อกันนะคะคุณผู้ชม ว่าจะถอนหญ้าสักหน่อยก็ฝนปลอยลงเม็ด
ถ้าบ้านไหนชอบกินพิซซ่านะสถานการณ์แบบเนี้ยนะ ถ้ากินหลายคนก็คงต้องแบบ ไปซื้อแป้งสำเร็จมาเลย save ได้เยอะนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยคุณก็ไปซื้อมาถ้ากินหลายคนจะคุ้มไงถ้าซื้ออย่างชอบหน้าเบคอนใช่ไหมก็ซื้อเบคอนแพ็คใหญ่ ครึ่งกิโลมันก็จะเท่าไหร่ล่ะ200กว่าบาท มันก็จะได้เยอะไงเบคอนไส้กรอกอะไรที่คุณชอบนะก็มาเนี่ยชีส ถ้ากินบ่อยก็ซื้อเป็นครึ่งกิโลเป็นกิโลหนึ่งอะชีสนะมาขูดเอา ชีสขูดนี่จะแพงกว่าชีสเป็นก้อนนะคุณผู้ชมก็ค่าเสียเวลาขูดเขาหน่อยเนาะ ทำกินอย่างเงี้ยอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็คุ้มแล้ว ถ้าสั่งเขานี่เป็นพันเนี่ยก็ไม่อิ่มนะคะได้หลายคน
มันไม่ได้ยากเย็นเลยหรอกซอสพิซซ่าก็ดูสูตรเยอะแยะใน YouTube อันนี้นะคิดเองปรับเองนะแล้วไปชิมของเขาก็มันต้องมีซอสมะเขือเทศแน่นอนแหละแต่ว่าเราจะทำไม่ให้มันเปรี้ยวเกินไปนะก็เอาซอสหอยนางรมนะมาตัดให้มันกลมกล่อมนะผสมเกือบเท่าๆกัน
แต่งปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ ผงออริกาโน่แค่นั้นเองอ่ะซอสพิซซ่าไม่ได้ยากเย็น
ประหยัดแล้วก็ ไม่ต้องไปเพ่นพ่านข้างนอกมาก เมื่อวานนี้เย็นวานนะ เย็นวันพฤหัสก็พาคุณพ่อบ้านไปซุมแซวนะฝรั่งเขานะ เพื่อนฝรั่งที่แบบ รีไทร์มาอยู่กับเมียคนไทยอะไรเงี้ยมันก็จะมี ปรากฏว่าไปนะน่ะ มีพ่อบ้านเราคนเดียวที่ฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มนะ ก็นั่งมองพวกเขาแล้วก็ ด้วยความสงสารด้วยความสถานการณ์แบบนี้มันวัคซีนมันไม่พอมันกระจายไม่พอถ้าคุณมีในเอกชนเนี่ย เขาก็มีเงินจะไปฉีดขนาดจะฉีดให้คนไทยเองยังไม่พอเลย แล้วรัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งฉีดให้ฝรั่งอยู่ ขนาดคนไทยยังไม่พอ แล้วที่ไหนมาเหลือถึงฝรั่ง แต่คุณพ่อบ้านเขาโชคดีเขาทำงานที่สวนเขตไงเขาก็จะได้แบบ คล้ายๆโควต้าของนักธุรกิจนะคือเขาก็ทำงานที่นั่นก็มีบริษัทที่โน่นเนาะ10 กว่าปีแล้วนะก็ภาษีให้ ทางการลาวแต่ละปีนี่ก็ไม่ใช่น้อยอยู่นะคะเขาก็เลยแบบให้สิทธิให้โควต้าได้ฉีดก่อนพลเมืองลาวอีกนะมีหนังสือเชิญมา ฉีดครบ2 โดสไปแล้วเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่เป็นคนเอเชียเป็นคน ประเทศไหนก็แล้วแต่ไปแต่งงานจดทะเบียนถูกต้องกับคน ประเทศเขาเนี่ยแล้วไปอยู่ที่โน่นเนี่ย สัญชาติได้ขึ้นสัญชาติเป็นคนอังกฤษนะสวัสดิการทุกอย่างเหมือนคนอังกฤษเลยนะ เขาไม่ได้แบ่งแยกว่านี่คนเอเชียนี่คนอังกฤษ เรารู้สึก กระอักกระอ่วนใจนะ <laughs> เวลาฝรั่งหรือว่าเพื่อนฝรั่งสามีฝรั่งที่อยู่ที่เมืองไทยแล้วแบบสวัสดิการอะไรอย่าไปหวังเลยเราไม่ได้ร่ำรวยเราต้องยอมรับก็เข้าใจอยู่ว่าไม่ต้องมาได้วัคซีนฟรีอะไรเหมือนคนไทยหรอกแต่ว่ากระจายมันทั่วถึงหน่อยถึงได้ ซื้อฉีดเองเขาก็ยินดีที่จะซื้อฉีดแต่ทีนี้ปัญหาคือวัคซีนไม่พอ ฉีดให้คนไทยเองยังไม่พอจะที่ไหนมาเหลือฝรั่งแล้วล็อตที่ว่าจะเข้ามาเนี่ยไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนคือนโยบาย เรื่องวัคซีนนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะล่าช้านะจะไปรอแต่2ยี่ห้ออย่างนั้นคือมันมีทางเลือกอะไรเข้ามาต้องเอาไว้ก่อนที่แน่ๆคือ โครงการโควัคเนี่ย ประเทศที่เขาเข้าร่วมอ่ะเกือบ20ประเทศนะเขาได้ไปหมดแล้ว ได้ของฟรี นะ แล้วไหนจะแถมยังได้ซื้อวัคซีนในโควต้าในราคาที่ถูกด้วยในฐานะของสมาชิกโควัค ซึ่งเราไม่เข้า เราเข้าใจผิดว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนแต่เรายังไม่ได้ร่ำรวยนึกออกไหมเรายังต้องยืมเงินแบบ มากู้สถานการณ์โควิดเนี่ย1,500,000 ล้านล้านเนี่ย ยังไม่พอเลยชักหน้าไปถึงหลังเลยเดี๋ยวก็แบบ คือสถานการณ์ตอนนี้มันบานปลายมันผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นนะ คุณก็ต้องล็อกดาวน์จะต้องเคอร์ฟิวต้องอะไรอ่ะทีนี้ การออกนโยบายแบบนี้มาแต่ละครั้งเนี่ยล็อกดาวน์มันก็กระทบอยู่แล้วนะ ธุรกิจใช่ไหมการทำมาหากินนี่คุณก็ต้องเยียวยาเขาเงินทั้งนั้นนะไม่ ไหนจะสั่งซื้อวัคซีนไหนจะบุคลากรต้องเพิ่มโอทีให้ไหมล่ะเคสมันเยอะขนาดเนี้ย จัดหาวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ จัดโรงพยาบาลสนาม มันเงินทั้งนั้นน่ะคุณผู้ชมเราจะไป ออกตัวว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนเราต้องซื้อวัคซีนที่มันแพงกว่าประเทศยากจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคุณ โอ้ของฟรีของดี <laughs> ไม่เอา แม้แต่ลาวแม้แต่เวียดนามยังได้ฉีดไฟเซอร์เลย เขาได้ก่อนเราอ่ะ คนไทยยังไม่ได้ฉีดเลยไฟเซอร์อ่ะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าเขายากจนแล้วก็เขายอมรับการช่วยเหลือนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ายากจนแล้วหยิ่งนะ เรายังไม่ได้รวยเลยแต่เราก็แบบโอ้ หนักใจ